มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำที่ใช้สระโอะ ตอนที่หนึ่ง ไม่มีตัวสะกดค่ะ ใต้โต๊ะ โละตู้ กู้โป๊ะ เพลงโจ๊ะ ดังโพละ เล่นโกะ โปะหน้า มิโซะ ฟันโชะ ไว้โก๊ะ แกงโฮะ โบ๊ะบ๊ะ หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ